สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกแล้วนะคะลูกค้าวันนี้นะคะลูกค้าแหม่มอยู่ที่สำนักงานใหญ่เลยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ และฝากช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถมานำเสนออีกแล้วนะคะเป็นรถที่ติด top five ของเพชรยนต์นะคะ นั่นคือ Toyota Vios ค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุด ห้า อี ค่ะ เป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคานะคะขออุบไว้ก่อนนะคะ ราคายังไม่ได้มาเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่ชอบนะคะ รถคันนี้แต่แหม่มคิดว่าราคาน่าจะอยู่ที่สองประมาณ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับรถปีนี้เป็นปี สิบสอง สีขาวเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะคะ รถยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้ชงยังไม่ได้เก็บงานเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ในส่วนของทะเบียนค่ะ เป็นกไก่พพานหนึ่งสองสองแปดนะคะ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนทะเบียนให้นะคะ ลูกค้าเป็นป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ คันนี้ค่ะเป็นกระจังหน้านะคะ หน้าหมูนะคะ ติดสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ารถสวยๆ รถเดิมๆทั้งคันนะคะ ลูกค้า ในส่วนของดวงไฟนะคะ ไฟไม่มีรอยแตกร้าวหรือรอยหักนะคะ ลูกค้า และคันนี้นะคะยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมถึงแบบยังไม่สภาพพร้อมที่จะตั้งขายนะคะ ลูกค้า นี่ให้เห็นในสภาพดิบๆกันเลยนะคะ ตัวหนังสือยังอยู่ข้างตัวรถนะคะ วี วี ที ไอ นะคะ ไฟเลี้ยวติดทางด้านแถบข้างค่ะ กระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะ ติดสเกิร์ตเรียบร้อยรอบคันนะคะ ให้ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ติดฟิล์มพร้อมกันสาดเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า บอกเลยนะ เป็นรถสวยๆ รถเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆ จากโรงงานทั้งคันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของนี่เลยนะคะ สปอยเลอร์นะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ สปอยเลอร์ของเขาติดมาให้เรียบร้อยและยังไม่พอสเกิร์ตติดให้ด้วยเรียบร้อยเลยรอบคันนะคะ เป็นรถสวยๆนะคะ นี่ทางด้านไฟนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวหรือรอยหักเลยนะคะ มีสัญลักษณ์มีสัญลักษณ์นะคะของ Toyota นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้า บอกเลยว่ารถสวยนะคะ แค่อาบน้ำอย่างเดียวก็สวยแล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ การเติมน้ำมันของเขานะคะ ลูกค้าจะเติมในส่วนของแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้านะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นนะคะนี่อ่ะให้ดูทางด้านซ้ายนิดนึงนะคะ ลูกค้านี่เลยนี่กันสาดติดมาให้ทั้งหมดสี่บานนะคะ ที่จับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยแหละนะคะลูกค้ารายละเอียดตัวรถสวยรอบคันจริงๆนะคะสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถสวยๆ รถเดิมๆ body เดิมๆ โครงสร้างเดิมๆ จากโรงงานทั้งคันเลยนะคะสำหรับนะคะ Vios คันนี้นะคะ ลูกค้าขออนุญาตนะคะพาไปดูค่ะลูกค้าภายในรถคันนี้ค่ะ ว่ามีสภาพอย่างไรหรือออปชั่นอย่างไรบ้างนะคะ ลูกค้าตามแบบมาได้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ นี่จะเป็นกุญแจของ Vios นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดค่ะ สำหรับภายในรถค่ะจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะลูกค้านี่เลยนะคะเป็นรถที่ยังไม่ได้เก็บงานนะคะลูกค้าน็อตทุกตัวนี่ไม่ขยับเลยนะคะในส่วนของเบาะค่ะเดี๋ยวให้ดูเลยนะคะเบาะค่ะเดี๋ยวเราทำการหุ้มให้ใหม่นะคะขออนุญาตขึ้นบนนั่งบนตัวรถนะคะนี่เลยนะคะน็อตของเขานี่เลยให้ซูมให้ดูใกล้ๆเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆทั้งคันนะคะไม่ใช่รถติดแก๊สนะคะสำหรับรถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้าให้ดูเลยรถสวยๆนะคะคอนโซลจะเป็นคอนโซลสีออกสีน้ำตาลเข้มนะคะแต่กับสีครีมนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะให้ดูเลยว่ารอบๆตัวรถสวยขนาดไหนนี่ขนาดนะยังไม่เก็บงานยังสวยขนาดนี้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึง นี่ว่านามบัตรนะคะที่ใส่ให้สวยๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้า อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงให้อ่าลูกค้าดูนะคะ อ่าสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะคะไมล์ของเขาอยู่แค่เพียงแสนแสนสามนะคะนี่เลยนะคะสำหรับรถคันนี้รถสวยๆรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตไปดูกันต่อนะคะลูกค้าในส่วนของนะคะห้องผู้โดยสารค่ะขออนุญาตเปิดประตูรถสักครู่นะคะ ในห้องของผู้โดยสารค่ะจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันเลยนะคะเป็นเบาะหนังนะคะนี่เลยนะคะเป็นเบาะหนังออกเป็นสีครีมนะคะเหมือนกับข้างหน้านะคะผ้ายางมีทั้งหมดสี่ผืนค่ะลูกค้ารถคันนี้ให้ดูตรงนี้นิดนึงเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะแม้ว่าจะเป็นน็อตทุกตัวนี่ไม่ขยับเลยนะคะเป็นรถสวยๆนะคะลูกค้าหลังคารถค่ะหลังคารถนี่เลยไม่มีรอยบุบนะคะรอยแตกร้าวหรือรอยอะไรเลยนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าใช้งานกันยาวๆนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะขออนุญาตไปต่อนะคะลูกค้าดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระรถคันนี้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูสักครู่นะคะ สำหรับนะคะที่เก็บสัมภาระรถคันนี้นะคะลูกค้าสามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน็อตทุกตัวนะคะลูกค้าอ่ะซูมให้ดูนิดนึงให้ดูใกล้ๆเลยน็อตทุกตัวนี้ไม่ขยับค่ะไม่ว่าจะเป็นรอยอาร์คเม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะคะภายในนะบอกเลยว่า เขาเรียกว่าอะไรรถสวยๆคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะ ที่เก็บอุปกรณ์ค่ะยางอะไหล่นะคะแม่แรงถุงเครื่องมือมีให้พร้อมเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะรถสวยๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันจากโรงงานนะคะรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะซื้อคนเดียวจบเลยนะคะลูกค้าสำหรับรถคันนี้ขออนุญาตไปต่อนะคะลูกค้าในส่วนของนะคะห้องเครื่องค่ะขออนุญาตวางโทรศัพท์สักครู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะเครื่องยนต์คันนี้นะคะลูกค้าแห้งสนิทเลยนะคะน้ำมันไม่เยิ้มค่ะเป็นรถเดิมๆโครงสร้างเดิมๆ body เดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะสังเกตได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะให้ดูในโครงสร้างก่อนน็อตทุกตัวนี่ไม่ขยับเลยนะคะและนะคะไม่มีการชนหนักแน่นอนนะคะ warranty สามสิบวันนะคะรับรถไปแล้วไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ให้ดูนะคะ นี่เป็นโครงสร้างเดิมๆไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะคะ ให้ดูสภาพแบบดิบๆเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนมีให้ครบนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้แบตเตอรี่ warranty สามสิบ วันนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้ Toyota Vios ค่ะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบสอง นะคะ ลูกค้าราคาขออุบไว้ก่อนนะคะ ใครอยากรู้ราคา คอมเมนต์มาเลยนะคะ แต่รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ซื้อคนเดียวจบนะคะ ลูกค้าไม่ติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนตรวจสอบได้นะคะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะสำหรับนะคะพนักงานบริษัทนะคะข้าราชการนะคะออกรถนะคะ ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพียงคุณมีเอกสารที่ชัดเจนนะคะ หนึ่ง บัตรประชาชนค่ะ สอง ทะเบียนบ้านค่ะ สาม สลิปเงินเดือน สาม เดือนค่ะ และ สี่ statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ก่อนที่จะจากลากันไปวันนี้นะคะ ลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อเบอร์แหม่มนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ค่ะ เบอร์นี้นะคะ ท่านผู้ชม add Line เป็นเบอร์โทรได้เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์นะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะ ถึง ห้าโมงเลยนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ติดต่อแหม่มกันเข้ามาได้เลย มีไฟแนนซ์เซ็นที่ต่างจังหวัดเอกสารค่ะ ไม่ยุ่งยากนะคะ เพียงคุณมีบัตรประชาชนค่ะ ทะเบียนบ้านนะคะ ทะเบียนการค้าหรือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรขอให้มี book นะคะ อ่ะเขาเรียกว่าอะไรธกสนะคะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษของเดือนนี้ใครอยากได้รถวันนี้จองแค่เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับนะคะประกันเครื่องเกียร์นาน หก เดือนค่ะ ฟรีบริการฉุกเฉิน หนึ่ง ปีค่ะ warranty ในส่วนโครงสร้าง body สามสิบ วันนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ และฝาก Toyota Vios สีขาว หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบสอง ไมล์แค่แสนสามเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกับแหม่มในคลิปถัดไปได้ว่าแหม่มจะมารีวิวรถอะไรสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ